มาแล้วนะครับสำหรับการคัดทีมที่มีสถิติ H2H ชนะ 100% ประจำวันพุธที่ 21 สิงหาคม 2567 ค่ำคืนนี้เราไปกันที่เยอรมันนะครับเที่ยงคืนครึ่งแต่ก่อนอื่นเราไปดูผลงานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับวาเลเลนกาครับเที่ยงคืน5นาทีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นต่อ 1.75 พลิกกลับมาชนะได้5ประตูต่อ1ก็ถือว่าเป็นการเข้าเป้าวันที่3ติดต่อกันนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาเข้าเป้า10พลาดเป้าไป7ในส่วนของค่ำคืนนี้ครับไปกันที่ลีกรองของเยอรมนีเที่ยงคืนครึ่ง VfB โอเดนเบิร์กบุกไปเยือนทั้งคู่พบกัน3ครั้งล่าสุด VfB โอเดนเบิร์กชนะทั้ง3ครั้งครับล่าสุดเมื่อเดือน5ที่ผ่านมาบุกไปชนะ 2-0 ก่อนหน้านั้นก็ชนะ 2-1 3-2 ค่ำคืนนี้เป็นต่อ 0.25 ครับถ้าชอบอยากลุ้นไปด้วยกันก็เที่ยงคืนครึ่งครับ VfB โอเดนเบิร์ก 0.25 Head to Head 100% ขอให้โชคดีทุกท่านครับ